สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับผมอยู่กับช่องณัฐสุรศักดิ์ ลำเพลิน OFFiCIAL นะครับ มื้อนี้กะอยู่กรุงเทพครับพี่น้องเมื่อวานนี้เล่นอ่าอยู่ บางพลีสมุทรปราการนะครับมื้อนี้เล่นอยู่นวนครนะครับผมย้ายจากอ่า พระประแดงอาเขตนะครับย้ายไปอ่านวนครนะครับแล้วก็มื้อนี้ตอนนี้นักกำลังสิเดินทางไปประตูน้ำนะครับ เพื่อที่จะไปซื้อชุดสวยๆแล้วก็ชุดหล่อๆให้พ่อกับแม่นะครับ ก็คือตั้งใจมาดูแล้วว่าอยาก อยากให้เพื่อนแบบว่าหล่อๆแล้วก็สวยๆในในวันรับปริญญาของผม ซึ่งรับปริญญาเนี่ยรับวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับก็ สีท้ายคลิปให้พี่น้องเบิ้งนะครับ เอาจะเอาคลิปนี้ลงตอนไหนดีนะ จริงๆอยากเซอร์ไพรส์เขาและอยากเซอร์ไพรส์ให้แม่เบิ้งก็คือว่า คลิปนี้อาจจะได้ปล่อยตอนที่หลังจากที่ เอาเสื้อผ้าไปให้แม่ใส่แบบให้แม่ลองใส่นะคลิปนี้อาจจะปล่อยตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางครับพี่น้องกำลังเดินทางไปที่ประตูน้ำเพื่อไปซื้อเสื้อผ้า ให้กับพ่อกับแม่ในงานวันรับปริญญานะครับผมและรับปริญญาวันที่ ยี่สิบสาม ครับที่จังหวัดนครสวรรค์ นะครับ มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาครับพี่น้องขั้น ผู้ใดอยากไปกะนาเรียนเชิญนะครับเด้อไปร่วมแสดงความยินดีกับผมได้นะครับ ตอนนี้ฝนฝนมาแล้ว <laughs> ตอนนี้ฝนมาแล้วพี่น้องโอ้นะครับมื้อนี้เหลืออยู่ในวนครสิเป็นจังไหนฝนสีมาบอกแต่คิดว่าน่าจะไม่น่าจะปลอดฝนนะเพราะว่า สาวน้อยไปเรียนมองใดนี่คือปลอดฝนเกือบชั่วโมงเลยนะครับผมกะเดี๋ยวไปถึงประตูน้ำแล้วเดี๋ยวผมจะอัดคลิปลงให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม และตอนนี้พี่น้องครับเข้ากลับมาอยู่กันที่ อ่าประตูน้ำนะครับ ผมมาอยู่ที่ประตูน้ำแล้วนะครับฮอดแล้ว แดดออกจางปางพี่น้องตอนขี่รถมานี่ มีฝนจังน้อยแต่ว่ามาฮอดแล้วแดดออกจางปางเลยครับ คิดว่าคืนนี้น่าจะปลอดฝนเจอกันที่นวนครนะครับ <laughs> มาฮอดแล้วก็หิวคิดว่าสิไปหาหยังรองท้องก่อนนะครับก่อนที่สิไปย่างซื้อของให้ให้แม่ก็คือ สิเลือกแบบอ่าสิเลือกแบบสบายสบายใจให้มันให้มันดีที่สุดให้มันงามให้เพื่อนได้ให้เพื่อนได้สวยได้หล่อให้พ่อได้หล่อให้แม่ได้สวยในมื้อนั้นที่สุดท่านก็สิไป เลือกของให้เพื่อนกันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมฝากช่องน้อยๆช่องนี้ครับผมช่องณัฐสุรศักดิ์ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับฝากพี่ฝากน้องฝากแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี สาวน้อยด้วยครับเด้อโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไปหาข้าวกินก่อนแล้วค่อยไปเลือกซื้อของครับ และตอนนี้ครับเข้ากับอยู่ที่ เค เอฟ ซี นะครับเพราะว่า ตั้งใจว่าสิมากิน เค เอฟ ซี เลยแล้วนี่ตอนนี้ก็คือสั่งไว้แล้วครับถ้าเพิ่นเอิ้นขึ้นมาถ้าเพิ่นเอิ้นไปเอาของนะครับก็คือน่าจะชอบกิน เค เอฟ ซี แล้วก็มากินทาร์ตไข่ ทาร์ตไข่คือชอบมาก ก็เลยมากิน เค เอฟ ซี นะครับ จะได้กะหาติดตามที่น้องตอนแรกนี่นะตั้งใจว่าเนี่ยที่ซื้อของมาเป็นแบบคือจั่งผ้าไหมเพราะผู้เฒ่ามันมักเนาะพี่น้องเนาะแบบว่า ผ้าไหมผ้าหยังจั่งซี้แหมเป็นแบบเป็นเป็นเสื้อแบบที่เป็นผ้าไหมดีแต่ว่าลืมคิดพ้อว่ามันต้องซื้ออยู่ทางภาคอีสานคันมาซื้ออยู่กรุงเทพมันก็สิหาซื้อยากจักหน่อยหรือว่าคันซื้ออาจสิแพงกว่าอยู่บ้านเราเพราะว่ามันต้องส่งมาเนาะครับเนาะ นะครับก็ต้องหาเบิ่งนะครับตื่นเต้นแอบตื่นเต้นเหมือนกันก็คือ มื้อนี้ก็คือ งบกะถามว่างบตั้งไว้เท่าไหร่ก็ไม่ได้ตั้งไว้เพียงแต่ว่าสิอ่าเลือกชุดหรือว่าหาชุดที่มันแบบว่าดีที่สุดที่มันงามที่สุดแล้วก็เหมาะกับพ่อกับแม่เราที่สุดเพราะว่าวันนั้นนี่เป็นวันสำคัญมากเป็นมื้อที่อ่าพ่อกับแม่ต้องมีความสุขแล้วก็ภาพทุกอย่างมันต้องสวยงามเพราะว่าณจ้างกล้องจ้างช่างกล้องมาจากเชียงใหม่ครับผมจ้างช่างกล้องมาจากเชียงใหม่เพื่อเก็บบันทึกภาพเก็บความทรงจำเก็บทุกอย่างนะครับเป็นเป็นมื้อที่นะครับเป็นณัฐกับอ้ายเนาะครับเนาะอ้ายณัฐก็อ่าได้เรียนจนมสามตอนนั้นเองจบปริญญานะครับก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่ก็ตั้งใจว่าอยากเรียนจบให้เป็นของขวัญหรือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้พ่อแม่ภูมิใจก็เฮ็ดได้แล้วก็ขอบคุณนะครับเจ้าของที่สู้มาฮอดจนได้จบปริญญาตรีครับผมจะได้ก็ท่าติดตามเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิไปอัดคลิปให้เบิ่งสิย่างหาของเลือกของดีๆเลยให้เพิ่นได้ใส่งามๆในมื้อนั้นครับผมตอนนี้ก็รอเรียกรอรอเพิ่นเรียกนะครับเนาะก็สิได้ออกมากินข้าวแล้วก็สิได้ย่างไปหาซื้อของกันครับโอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนั่งรอแล้วก็กินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อแล้วตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่ประตูน้ำครับผมอยู่โซนเสื้อผ้าแล้วครับกำลังว่าสิย่างไปเบิ่งสิมีบ่น้อพี่น้องสิได้บ่น้อบ่แม่นอัดคลิปแล้วบ่ได้ของเด้บ่ได้เราต้องได้ของตอนนี้ก็ขออนุญาตย่างเบิ่งก่อนครับจั่งซี้บ่ให้คุณหญิงแม่ใส่แบบนี้ไหมขออนุญาตย่างเบิ่งก่อนเอางี้อย่างงี้ก็สวยนะทุกคนแต่ว่าครับ <laughs> ขอดูก่อนนะครับ <laughs> แต่ว่าคือในหัวเราเนี่ยอยากให้แม่ใส่สวยๆมากแต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งว่าอั่นแม่เราใส่ได้บ่หุ่นแม่อันนี้คือแบบว่าเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงทายเลยเพราะว่าบ่รู้ว่าแบบว่าแม่สิใส่ได้บ่แต่ว่าน่าก็น่าก็จำหุ่นแม่ได้อยู่นี่ไงอันนี้เป็นโซนของนี่เลยเออนั่นไงสวยจังเลยอะเจ้าสิใส่ได้บ่ผู้หญิงสังวาลนี่ก็ได้นะเอาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะไปฝากแม่
เก้ากอไก่ลอลิง
ขอดูขอดูนี้ด้วยนะครับ
สามสามสามห้ากรุณาติดต่อที่รถของท่านด่วนครับ ขอบคุณครับ
อือฮึสวยหลุดเหรอตัวสีใช่ไหมนี่ตัวเท่าไหร่ครับพันสองครับ คิดว่าจะให้แม่เป็นสีแดงเหรอ สีแดงปากแดง คิดว่านี่จะคิดว่าจะแต่งหน้าให้แม่เองด้วยนะครับ คิดว่า เพราะว่านัทก็ว่าจะแต่งหน้าเอง มันจ้างช่างแต่งหน้าไม่ทันเลยคิดว่าจะแต่งหน้าให้ทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็จะอัดคลิปให้ดูด้วย <laughs> ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคเราจะไม่ใส่ชุดนี้นะครับ อันนี้ ชุดนี้คือชุด final นะ อันนี้คือ อ๋อ เราจะให้แม่ไปสามวันซ้อมซ้อมใหญ่ เอ้ยซ้อมย่อย ซ้อมใหญ่แล้วก็ final อันนี้คือวัน final ยี่สิบสามคือวันนี้แม่ใส่ชุดนี้นะครับทุกคนใช่ สรุปนะครับก็คือจะได้เป็นชุดนี้เพราะว่านาน่าชอบสีฟ้าด้วยแล้วก็คิดว่าพ่อน่าจะใส่เหมือนนะครับ ก็เป็นสีนี้แล้วชุดแม่เนี่ยคิดว่าก็สิแบบว่าเอาเป็นโทนเดียวกันเนี่ยนะครับให้มันจะเป็นแบบเป็นคู่กันอะไรอย่างนี้ แม่ก็จะอาจออกออกไปสีน้ำเงินไปจังซี่ครับพี่น้อง คิดว่าจั่งใดงามบ่ครับ น่าจะคือคือพ่อเป็นคนที่แบบว่าสไตล์แบบลูกทุ่งลูกทุ่งจักหน่อยบ่บ่ค่อยปานใดเพิ่นก็สิมักใส่แบบอิหยังแบบแบบทรงแบบผู้เฒ่าหรือว่าจั่งซี้แต่ว่าแม่นี่ถ้าอยากแต่งแบบว่าให้ออกมาเป็นแบบอีกลุกหนึ่งแต่ว่าเป็นโทนสีเดียวกันครับ ก็เลยเลือกอันนี้ให้พ่อนี่ก็ตัวละพันสองนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับผมราคาก็โอเค ผ้าก็ดีครับ เอ๊ะเขาเรียกว่าผ้าอะไรนะครับตัวนี้ โอ้เป็นไหมอัดกาวเนาะ โอเคครับเอาตัวนี้นะครับ ก็จะโอนนะครับทุกคน แล้วก็ต้องไปซื้อรองรองเท้าแล้วก็กางเกงให้พ่ออีกนะครับ สวยนะน่าสิมักเพิ่นน่าสิมักอยู่ดอกเนาะลูกซื้อยังไงก็ต้องนั้น เราก็ได้ว่าตั้งใจซื้อไปเซอร์ไพรส์นะครับ ของพ่อได้แล้วนะครับผมเหลือของพ่อเหลือกางเกงแล้วก็รองเท้าแล้วก็แต่ของแม่ยังไม่ได้ของแม่กำลังเดินดูอยู่ คือมันมีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลย ก็ลุ้นอยู่ว่าจะเอาชุดอะไรให้แม่นะครับ โอเค ดีครับ เข้ามาได้แล้วนะครับเนาะเสือแม่เพราะว่า ร้านนี้คือเดินมาประมาณสามรอบแล้ว <laughs> คือลังเลมาก จริงๆเนี่ยน่าจะเอาน่าจะเอาสีนี้พี่น้องเบิ้งน่าจะเอา น่าจะเอาสีนี้อยากได้สีนี้แต่ว่ามันมันบ่มีของ ถ้าเกิดจะได้ของมันต้องสั่งไปอะไรเงี้ยนะอยากอยากได้ไปเลยไม่อยากอยากถือใส่ถุงไปให้แม่เลยอยู่บ้านนะสิก็เลยบ่ได้ก็เลยเป็นตัวนี้นะครับผมงามบ่ คิดว่ายายสังวานน่าจะสั่งได้ <laughs> งามไอ้ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ
สามพันสามร้อยแปดสิบบาท
โอเค ไอพี่เขาน่ารักมาก คือแบบว่า ย่างหาแบบตั้งแต่ชั้นหนึ่งสองสามขึ้นมาอันนี้แต่ว่าร้านเนี้ยมาบ่อยสุดแล้ว ใช่ <laughs> ก็คือได้มาร้านนี้ครับทุกคนก็คือน่าจะโอเคนะ ต้องมารอดูว่าแม่จะชอบไหมแต่ตะกี้คือด้วยความลังเลว่าจะเป็นมันลังเลแบบระหว่างประมาณไซส์ L กับไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็เลยโทรไปถามแม่ว่าใส่ไซส์อะไรอะไรอย่างนี้ก็แม่ก็เลยเอาสายวัดมาวัดอกว่าเออไซส์ประมาณ เอ็กซ์ แอล นะครับ
ถ้ายังไงยังไงก็นะถ้าไม่พอดีถ้าคุณแม่ที่ใส่รวมยังไงก็มาเก็บได้ให้พี่เขาเก็บให้
สแกนนะครับ โอเคครับตอนนี้เขาก็ได้แล้วครับผมทั้งทั้งอ่าได้ชุดของแม่แล้วก็ได้เสื้อของพ่อซึ่งเป็นสีคล้ายๆกันเป็นสีฟ้าคือกันเพราะว่าเนี่ยอยากให้เพิ่นใส่คู่กันแล้วก็จะได้ถ่ายรูปคู่กับเพิ่นไว้แล้วก็อัดกรอบอัดหยังแล้วก็แบบนะครับเก็บไว้ต่อไปก็สิไปหาเบิ่งรองเท้าครับพี่น้องรองเท้าอู้คือคือสั้นแท้ครับต่อไปจะไปหาดูรองเท้าเจ้าพ่อนี่นะต้องไปหาเบิ่งอันนี้อีกเบิ่งเบิ่งเบิ่งกางเกงอีกเบิ่งส่งอีกแล้วก็จะหาแบบว่าพวกแบบว่าไข่มุกอะไรงี้ไปใส่ชุดแม่อีกนะครับต้องรอดูว่าเพิ่นสิมักบ่ตะกี้เพิ่นก็โทรมาโทรมาวิบเดียวเลยว่าพ่อมึงพ่อมึงใส่เบอร์ L เด้อเอออย่าอย่าอย่าซื้ออย่าซื้อมาสั้นหลายเด้อว่าซี้ <laughs> ส่วนส่วนแม่น่ะก็ทักโทรไปหาเพิ่นแล้วเพิ่นก็วัดรอบอกอะไรให้ดูคือเรียบร้อยน่าจะน่าจะโอเคพี่น้องเบิ่งบ่ที่ว่าณัฐถ่ายให้เบิ่งตะกี้นี่นับนับว่ามันเป็นชุดที่สวยมากๆเพราะว่าปกติน่ะเห็นแต่อันเพิ่นใส่เนาะครับแม่เนาะเห็นแต่เพิ่นใส่แบบว่าแบบเอ่อแบบผ้าลูกไม้แหมที่แบบว่าอันทั่วไปจั่งซี้ก็เลยอยากอยากลองเปลี่ยนลุคแม่ให้แบบว่าแบบเป็นคุณนายสังวาลอะไรอย่างงี้ <laughs> ความฝันความฝันเพราะว่าน่าคิดไว้แต่โดนแล้วตั้งแต่แบบว่ายังบ่ทันจบอยากนึกภาพไว้ว่าวันรับปริญญานี่อยากให้แม่แบบว่าอยากให้พ่อกับแม่แบบว่าดูหล่อดูดีดูแบบทุกอย่างคือแบบเป็นมื้อที่นะครับสุดๆเลยก็เลยจัดให้เพิ่นแบบว่าปังๆนะครับผมตอนนี้ขออนุญาตรอเลือกดูรองเท้าก่อนครับพี่น้องก็คิดว่าสิเอารองเท้าดีๆให้เพิ่นเพราะเพราะว่ามื้อนั้นมันอาจจะเป็นมื้อที่แบบว่าเดินทั้งวันหรือว่ายืนทั้งวันมันต้องเอารองเท้าที่มันแบบดีๆจักหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตเลือกรองเท้าก่อนคันใดเราสิถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็คือทั้งหมดที่ซื้อมาครับแต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งอย่างที่คิดว่าน่าจะซื้อคือไปซื้อแบบสร้อยคอให้แม่ใส่กับชุดนะครับก็คือวันนี้ก็จะได้ทั้งอ่ารองเท้าของพ่อของแม่แล้วก็ชุดของพ่อของแม่นะครับแล้วก็มีซื้อหมวกนำแล้วก็นี่เป็นชุดเป็นอย่างนี้ครับผมให้เบิ่งก่อนสักนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวแกะดูอีกรอบนึงนะครับโอเคเดี๋ยวย่างไปสักหน่อยก่อนเดี๋ยวกสิกลับแล้วครับพี่น้องตามมาเลยครับเดินบิน คือว่าเราจะซื้อมงกุฎไปให้แม่ใส่ดีครับหรือเปล่า วันนี้เราก็จะเดินทางกลับนะพี่น้องด้วยแล้วก็ เสร็จนี่กลับไปก็เดินทางไปที่นวนครมีงานตอนแรกครับพี่น้อง สวัสดีครับ โอ้ย มา มาหอดงานแล้วครับพี่น้องเกือบพอท่านนะครับเบิ้งอันนี้คือแต่งหน้าไปขึ้นไปขึ้นร่องกันช่วงคอนเสิร์ตโอละนอหมอลำมาครับเบิ้ง คิวกับเขียนได้น้อยนึงแล้วก็ตาแล้วก็ดีนะล่องพื้นได้ท่านเพราะว่า รถมันติดกับหัวก็ออกจากประตูหน้าหมอก็ซื้อของแล้วทุกอย่างนะครับก็สรุปก็คือมาทันนัดนัดเจว่านัดแจ้งคู่แล้วนัดแจ้งคู่ปอแล้วว่าลาช่วงแรกช่วงอ่าล่ำเอิญคน ยันมาบ่ท่านกับมาบ่ท่านยี่ดีนะครับก็ได้ได้ลาช่วงแรกครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามคลิปหรือว่ารับชมคลิปของผมตั้งแต่ต้นจนจบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ อ่าเดี๋ยวจะเฮ็ดอีกคลิปนึงคือคลิปเอา คลิปไปบ้านแล้วก็เอาเสื้อผ้าไปให้แม่นะครับผมเอาเสื้อผ้าไปให้แม่แล้วก็ดู react แม่ว่าแม่จะชอบชุดที่เราซื้อไหมพ่อจะชอบชุดที่เราซื้อให้ไหมครับผมไม่ต้องรอติดตามนะครับแต่วันนี้คือ เมิดเบิดไปประมาณเกือบหมื่นครับ ถือว่าถือว่าคุ้มไหมถือว่าคุ้มถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากไม่รู้สึกเสียดายเลยและเป็นคนที่ ขั้นซื้ออย่างไรครอบครัวหรือว่าซื้อให้พ่อแม่เนี่ยจะรู้สึกแบบว่า ไม่เสียดายเงินเลยคือมันทำให้เรามีความสุขมากกว่าที่แบบว่าได้ให้เพื่อนเพราะเพื่อนให้เขามาตั้งแต่หน่วยจนเท่าใหญ่สำเนียเพื่อนให้เขามาตลอดครับเป็น สิ่งที่เราตอบแทนพ่อกับแม่ได้ก็คือดีใจมากๆก็รอดูนะครับว่าจะปังแค่ไหนหรือว่าอ่าคุณคุณพ่อวิจิตรแล้วก็คุณแม่สังวานจะชื่นชอบชุดที่ผมซื้อให้ไหมก็ต้องรอติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องด้วยครับเด้อที่รับชมรับฟังครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ